สวัสดีครับพี่แม็กวินเทจนะครับผม นี่ครับวันนี้ พี่แม็กไปตลาดแล้วก็เจอสินค้าตัวใหม่นะครับผม ตัวเนี้ยผมเคยเอามาขายรอบหนึ่งแล้วแล้วมันขายดีมากเลย มันเป็นเปลที่ขายดีมากเลยนะครับ เป็นเนื้อผ้าที่ดีมากเลยนี่ครับ ดูนะครับผม ให้ดูสิ่งนี้ดีกว่า นี่นะครับเปลตัวเนี้ยผ้าหนามากเลย2ชั้นนะครับผม นานๆจะเจอทีนะครับนี่ฮะ ดูครับ โหนี่ครับ น่าจะเป็นเปลที่ทนที่สุดแล้วผมว่านะ ราคาก็ดีด้วยแล้วลองจับ นี่เห็นไหมฮะ โหเปลตัวนี้ครับสุดยอดเลย นี่ครับ ให้ดู นี่ถ่ายมาดูใกล้ๆหน่อยนะ นี่เห็นไหมเปลตัวเนี้ย มันจะมี2ชั้นนะครับดูตะเข็บมันนะ นี่ เห็นไหม เย็บอย่างดีเลยอ่ะเนี่ย แต่เชือกนี้เราหาซื้อใหม่ได้นะครับผมถ้าใครอยากได้แข็งแรงกว่านี้เนาะแต่อันนี้ผมก็ว่าโอเคนะเชือกมัน ตัวนี้มี2ชั้นนะครับสีดำมีหลายสีนะครับดู โหดูครับ นี่2ชั้นจริงๆ ข้างในดีด้วยนะครับผม เมื่อก่อนพี่แม็กเอามาขายรอบหนึ่งแล้วนะครับผม เอามาได้แป๊บเดียวหมดเกลี้ยงเลย แล้วก็พอดีงวดนี้ไปเจอที่ตลาดนะครับผม นี่ครับดู มีจำนวนจำกัดนะครับผม ส่วนมากพี่แม็กจะเน้นสีดำนะครับเพราะว่า เป็นนั่งผมนั่งห้างได้นะครับผมนี่สีแดงก็มีนะครับสวย สีแดงนี่กี่ชั้นมาเนี่ย สีแดงก็2ชั้นเหมือนกันครับผม โอ้นี่ครับหลักๆแล้วพี่แม็กจะเน้นสีดำนะฮะเนี่ย บางคนก็ชอบนะมันเปื้อนยากหน่อย นี่ครับ สีเยอะแยะมากมาย โอเคครับมาดูที่ร้านพี่แม็กวินเทจนะครับผมราคาเดี๋ยวมาคุยกันที่บ้านนะครับเฮ้ยที่ร้านครับโทษทีครับสวัสดีครับผม